Miss you. Oh, I wish I knew if you miss.
ทำอะไรกันอ่ะ ซื้อกุ้งเผามาฝากอ่ะ เห็นแกทำเองทุกมื้อ กลัวจะเหนื่อย
อืม
แต่นับก็ดูชอบทำนี่ครับ กุ้งน่ากินจัง
ผมไม่ได้ซื้อมาเผื่อคุณ
เอา
คุณมา present งานไม่ใช่เหรอ ไหนลองเล่าให้ผมฟังหน่อยสิ
แก กินก่อนก็ได้นะ ไม่รีบ
รีบเถอะ จะได้ไม่เสียเวลาคุณคิมเขา เขาจะได้รีบกลับบ้าน
ได้ครับคุณแทนคุณ นี่นะครับงานที่ผมเตรียมมาคือผมดีไซน์ให้ setup เนี่ยมันคล้ายกับรายการตามที่พวกคุณ brief ไปเลยครับแล้วก็ผมมีเพิ่มลูกเล่นเข้าไปเล็กๆนิดนึงด้วยก็คือว่าผมเนี่ยจะใส่ประเภทอาหารที่มันใช้กับอุปกรณ์ชิ้นนั้นๆได้ แล้วผมก็มี คิว อาร์ code ติดไว้กับทุกๆสินค้าเลยเพื่อให้มันลิงก์เข้ากับช่องทางการขายของทางรายการได้เลยครับ ประมาณนี้ครับ
สวยดีนะ
ผมว่ามันนิ่งไปอ่ะ ก็สวยนะ แต่ทำได้แค่มองผ่านน่ะ ไม่มีอะไรดึงดูดให้เข้ามาดูแบบจริงจัง ผมมาทำแบบเนี้ย มันเปลืองงบผมอะคุณคิม
นะครับหรือว่า เราทำแบบที่นับเคยบอกเราดีป่ะ
หืม
ในหนังเรื่องนั้นน่ะ
อ๋ออ๋อ
ใช่ นะ
เออ
นี่ว่าถ้าเกิดเอามาใช้กับงานเนี่ยคิดว่าดีขึ้นเลยมันจะแบบน่าสนใจขึ้นนะ
ดีดีดี
นะ
เออลองดู
อืมงั้นเดี๋ยวนับมีเวลาเล่าให้คุณแทนคุณเขาฟังด้วยก็ได้ เดี๋ยวเราไปลองดู
อืม
เดี๋ยวผมลองทำแบบที่นับเคยบอกให้นะครับ ทำไมเดี๋ยวนี้มึงเท่จังวะไอ้ปอยฮะ
ธรรมดาพี่ หล่อได้สักครึ่งของพี่เนี่ยผมก็ภูมิใจแล้ว นี่ ผมซื้อรถใหม่มาไว้ใช้ทำงานกับพี่เลยนะ จะขนงานไปไหนเยอะแค่ไหนก็สบายแล้ว
เดี๋ยวรถคันนี้ได้ช่วยงานกูอีกเยอะแน่ นี่กูว่ากูจะเช่าที่นี่ไว้เก็บของแล้วก็ทำงานเลย ว่าเราไปหน้างานจะได้ไปประกอบอย่างเดียวสบายกว่าเยอะเลย จะได้ไม่ต้องไปนอนกันหน้าเซตดึกๆ
พี่นี่จริงจังกว่าที่ผมคิดไว้อีกนะเนี่ย
เอา ทำงานก็ต้องจริงจังดิวะเราโตแล้วนะเว้ยเราโตขึ้นงานก็ต้องโตขึ้นเดี๋ยวกูจะฝึกมึงเรื่องจัดการด้วยเตรียมตัวไว้เลยปอย
ได้ครับพี่
นับดาวที่ลอยอยู่บนฟ้า